โอเคครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายของ patch นี้เนาะซึ่งก็คือเป็น Fruity เนาะนะฮะ ก็โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าผมใส่อะไรมาบ้างใน patch ใหม่นะฮะ ก็เดี๋ยวเจอกัน patch หน้าเนาะจริงๆ patch หน้าก็อีกไม่กี่อาทิตย์แล้วนะ โอเค ก็ไล่ๆเราเล่นไล่ๆเดิมเนาะ0 1 2ขยับขึ้นไปหน่อย3ครับ โอเค0เริ่มหลังจน1ครับโอ้ลืมเคสโทษ <laughs> โอเค1เนี่ยบอกว่าโดนไล่ทับใช่ไหมเอามือ1ไปยัดโซ่ search gem วิลิต้าได้2บอกว่าเล่น gem โจ1ครับ guardian ตัวมันจะบวก shield 5,000 ต่อ gem 2ใบในหลุมนะครับ ต่อมาก็คือตัว Fruity เนาะมันบอกว่าโทเค็นเนี่ยจะบวกพลัง 5,000 ครับ แล้วก็ต่อตัวมันใน soul 1ใบจะบวกเพิ่มให้อีก 5,000 สมมติ ผมมีตัวมันใน soul 2ใบก็คือบวกเพิ่มอีก 10,000นะ แล้วบวก 5,000 ต้นก็คือกลายเป็น 15 นั่นเองนะ ต่อมาเวลาตีครับ ก็ CB1 ลาก plant token ได้ครับ plant token ได้เทคคือ มันได้รับผล trigger ตามที่ vanguard ได้รับนะครับ แล้วก็ เวลาโดนยกขึ้นมือจั่วการ์ด1ใบครับ ประมาณนี้ ต่อมาเคสก็จ่าย7จั่ว1ได้ เริ่มหลังหรือว่าเข้า turn ชาร์จ 3G ครับ เก็บมากสุดได้ 10G นั่นเองเนาะ นะครับ ที่เหลือก็จะเป็น plant token ละไม่มีอะไรเนาะอันนี้ ซึ่งโทเค็นเนี่ยถามว่ามีผลไหมมี ถ้าเกิดเรามีเป็นโทเค็นไอมันชื่ออะไรนะ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ ไอตอนนั้นที่มันออกมาพร้อมแกนฟรีอ่ะ ใบนั้นมันจะมี2ชื่อนะ ก็ช่วยได้เยอะนะ แต่เกิดไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่า list ในคลิปนี้เราทำให้มันครบ4ชื่อได้นะครับ ซึ่งเราจะใช้ front set เนาะคลิปนี้ โอเคครับ ก็ มาเริ่มที่ใบแรกก่อนครับ เป็น Fruity 3ใบครับ เป็น persona เนาะ ต่อมา deck นี้เราจะเอาเพอร์ยัด soul เราก็ต้องใช้เป็นจอบเนาะ จอบบอกว่าถ้าเกิด van เรามีสัญลักษณ์เพอร์แล้วเราไม่ ride turn นี้ สามารถสั่งเพอร์ได้เนาะนะครับ ต่อมาครับเป็นออเดอร์ไม้ตายของ deck เราครับ ตัวนี้บอกว่า CB1 ให้เทคเราคือ เรียกการ์ดทั้งหมดในบอร์ดเราจะปัดเพิ่มขึ้นอีก 5,000 นะฮะ ประมาณนั้น โอเค ต่อมาก็เป็นเกรด2ละลืม ไม่ใช่ลืมอะไรหรอกนะ โอเค นึกว่ามีเกรด3อีกแต่ไม่มีนะฮะ ก็เกรด2ใบแรกเป็นสเตจาครับบอกว่า ถ้าเกิดเราเล่น normal order เทอนี้ แล้วมันลงมาจากไหนก็ได้ที่ไม่ใช่จาก text unit สามารถ soul blast 1ครับ top 5 เลือกใบหนึ่ง ถ้าเกิดเป็น unit เกรดไม่เกิน van call ได้ครับ แต่ถ้าเกิดเป็น normal order เอาขึ้นมือได้นะครับ ต่อมาครับก็จะเป็นของ s o f t y บอกว่า ไม่ได้บอกว่าเวลาลงทับโทเค็นเนาะ สามารถ CB หรือว่า soul blast 2ก็ได้จั่วการ์ดได้1ใบ ถ้าเกิด vanguard เป็นเกรด3หรือสูงกว่า จะบวกเพิ่มขึ้นอีก 5,000 ครับ ต่อมาเพอร์ชิล ก็ตัวเพอร์ชิลเนี่ยไม่มีอะไรเยอะเนาะก็คือ เวลาลงมาถ้าเกิด vanguard มีสัญลักษณ์เพอหรือว่าโชว์ ride line ของเราก็ได้ที่เป็นสัญลักษณ์เพอเนาะ หรือว่าโดนทิ้งในค่า cost ride card จาก ride deck สามารถเสก Persona Shield ได้ ซึ่งตัว Persona Shield เนี่ยก็เป็น bit order ที่shield 20,000นะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดฝ่ายข้ามเนี่ยมีเป็น เคสอื่นเนี่ยนอกจาก Energy Generator ฮะจะบวกเพิ่มอีก 5,000 แล้วก็โควต้าการเล่นออเดอร์ของเรา turn นี้จะเป็น 2 รอบมากสุดนะครับ แล้วก็เทคล่างคือไม่สามารถโดนทิ้งในค่า cost ใน turn เองได้ แต่ turn ฝ่ายข้ามทิ้งได้ปกติ ต่อมาอีกเทคนึงคือ เวลาตีเกรด3จะปัดเพิ่มขึ้นอีก 5,000 ประมาณนี้นะฮะ ต่อมาเป็นตัวใหม่ครับตัวนี้บอกว่า เวลาเราตีเกรด3อะแล้วเวลามันเกรด3ติด Fruity นะครับ ตัวเขาจะปัดอีก 5,000 ต่อมา เวลามันโดนลงทับโดยโทเค็นนะครับ เราสามารถจ่าย 3G วิ่งเข้า soul จั่วการ์ดหนึ่งใบ และไอ้โทเค็นที่ลงทับมันจะปัดเพิ่มขึ้นอีก 10,000ครับ ถือว่าเป็น double rare ที่เก่งใช้ได้เลยฮะตัวนี้ ต่อมาครับเป็นออเดอร์จากบล็อกโคตรเก่านะฮะ ตัวที่บอกว่า CB1 ครับ top 5 เลือกใบหนึ่งครับ เกรดไม่เกิน van call ออกมาได้ครับ ถามว่าทำไมผมถึงเปลี่ยนจากไฮไฟเป็นใบนี้ครับ เพราะว่า ในบางกรณีเนี่ยที่ deck เราหาของไม่เจอ ใบนี้ช่วยทำหน้าที่ได้ดีมากๆนะครับ ก็เลยใช้เป็นใบนี้เพราะว่าบางทีอ่ะถ้าเกิดเราเปิดใบนี้ใช่ปะเปิดเจอสเตจาสเตจามันลากต่อได้เว้ยเพราะว่าสเตจามันขอแค่ไม่โดนลากจาก text unit text order เนี่ยมันเกิดหมดนะครับ ประมาณนี้ ต่อมาครับ concept บอกว่า เวลามันตีสามารถชี้บอร์ดกี่ตัวก็ได้นะฮะ ถ้าเกิดทุกตัวชื่อต่างกัน 3 ตัวปัด 5,000 4 ตัวก็จบไป turn งัดบอร์ดหนึ่งใบขึ้นมือได้เนาะ ต่อมาก็จะเป็นไซเคิลจี้3ใบครับ ไซเคิลจี้เนี่ยเวลาโดนทิ้งจากมือเป็นค่า cost ride card จาก ride deck หรือว่าเข้า guardian จากมือนะครับ สามารถจ่าย 3G หรือ CB จั่วได้นะครับ deck เราสามารถจ่าย CB จั่วได้นะ เพราะว่า CB deck เราง่ายง่ายมากๆนะครับ ต่อมาลง turn เพอร์สามารถจ่าย CB หรือว่า 3G ก็ได้นะครับ หลังจากนั้นชี้บอร์ดหนึ่งตัวปัด 5,000 ได้ หลังจากนั้นนะครับ จบ turn เนี่ยถ้าเกิดเป็น rear guard ใบนั้นขึ้นมือครับ แต่ถ้าเกิดเป็น vanguard ก็ไม่มีอะไรเนาะแต่ส่วนใหญ่เราคงไม่จิ้ม van อยู่แล้วอยู่ปะเออ ต่อมาเป็นยุยกะครับยุยกะก็มีคนลงคอลัมน์เดียวกับเขาแล้วฝ่ายข้ามเป็นเกรด3ครับ ตัวมันจะปัดอีก 5,000 นะครับ ต่อมาเวลา boost ให้ rear สามารถ soul blast หนึ่งงัด rear ใบนั้นขึ้นมือได้นะครับ ประมาณนี้ ออเดอร์เจม บอกว่า เล่นได้โดย van เป็นวิลิต้าเท่านั้นนะครับ วิ่งเข้า soul จั่วหนึ่ง van ปัด 5,000 ถ้าเกิดฝั่งข้ามเป็นเกรด3จะได้เทคด้วยนะครับ มันบอกว่า สามารถ CB ไม่ใช่ CB สิ soul blast เออใช่ CB ถูกแล้ว แล้วก็ soul blast เกรด3ติดวิลิต้าสั่งลุก rear ตัวหนึ่งครับ แต่เราไม่ได้ใช้หรอก เราได้ใช้แค่ข้อบนนะ ที่ว่าแบบจั่วหนึ่งแล้วก็เข้า soul นะเออแค่นั้น ต่อมาเป็นตัวนี้บอกว่าเวลา boost token นะฮะวิ่งเข้า soul หงาย dam ได้ครับตัวนี้ง่ายไหมโคตรง่ายนะฮะ ต่อมาครับเป็น PG ธรรมดา4ใบเลยนะครับ ต่อมาเป็น trigger ครับ trigger เนี่ยจะเป็น critical ครับ critical 8ใบไม่มีเทคเลยนะฮะ แล้วก็เป็น front ยัด soul 2ใบบอกว่าเข้า guardian ใช่ไหมจบ battle ที่มันโดน retire ก็เอาเข้า soul เนาะไม่มีอะไร front ธรรมดา2ใบครับ over เนี่ยแล้วแต่ over ผมใช้เป็น over แดงเนาะบอกว่าชี้ตัวหนึ่งครับที่ลุกอยู่ได้เทคคือตีลุกนะครับ หลังจากนั้นนะครับบอกว่า ถ้าเกิดเราไม่ได้ชี้นะครับ เราสามารถ call มือหนึ่งใบลงไปได้และจั่วหนึ่งนะครับหรือจะไม่ call ก็ได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็น heal trigger ครับ3ใบแค่นี้เนาะก็ถามว่าแผ่นนี้เป็นไงสำหรับผมนะผม happy ตรงที่ไอตัวนี้มันสามารถจั่วได้เติม soul ได้นะครับแล้วก็มีเป็น ตัวของเขาเรียกว่าอะไรนะ แจกพลังโทเค็นได้ด้วยก็ถือว่าช็อตเด็ดๆเนี่ยมันก็ปั๊มพลังให้โทเค็นไล่ตีได้ตั้งแต่ต้นเกมเลยเนาะเพราะว่าเทคล่างเนี่ยมันไม่ขออะไรเลยขอแค่มันโดนทับอะนะประมาณนั้นแล้วก็ใบเปิดของเราจะเป็นใบนี้แฮนไม่ใช่ไฟนะครับใช้คู่สเตจาได้ค่อนข้างดีครับแล้วก็ใบนี้เอามาลงในกรณีฉุกเฉิน soul เหลือก็เอามา soul blast 2ตัวได้โดยไม่ใช้ CB เนาะนะครับแล้วก็ front set เนี่ยทำให้เราไม่จำเป็นต้องลงโทเค็นเนี่ยเล่นยูกะใช้ front set งัดเอาก็ได้นะครับประมาณนี้อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดู combo กันเลยว่า deck นี้ที่ผมจัดมามันเป็นยังไงนะครับสำหรับ Fruity ในคลิปนี้เนาะนะครับจริงๆมันก็ต่างจากเดิมนิดหน่อยแต่ก็ ถือว่ามันดีขึ้นกว่าแต่ก่อนแล้วกันเนาะนะครับแต่ถ้าเกิดมันบิกแล้วก็เหมือนเดิมครับประมาณนั้นเนาะ โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคครับคลิปนี้จะเป็นของ Fruity นั่นเองเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า patch ใหม่มันเป็นไงฮะผมขอสับ deck แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค เรียบร้อยฮะจั่ว5เลยรู้ผลเลยฮะอุ้ย เจ๋งอยู่ ไม่ละไม่ละ <laughs> โอเคจั่ว3ครับอุ้ย เจ๋งฮะอุ้ยอุ้ยดีโคตรแน่นี้ขาดแค่ออเดอร์นะบอกเลย ถ้าเกิดเกรด3หาออเดอร์ได้สนุกแน่หมดเลยนะ โอเคงั้นลุยกันเลยนะครับสำหรับ Fruity ในคลิปนี้เนาะก็เริ่มก่อนเหมือนเดิมนะฮะ ขอแปะเคสเลยแล้วกันเนาะเผื่อลืมนะครับ ก็เริ่มก่อนดีสุดเนาะนะครับ เราก็คงอยากเริ่มก่อนเลยนะ ถึงเริ่มหลังเราจะมี3ได้ก็ตามเนาะ ทิ้งคีเลย ไรครับ เริ่มก่อนใช่ปะ ได้ครับใส่คันจี้นะครับ turn เรา โจกัส1ใบ มือเราไม่มีไซคันจี้เนาะทิ้งคีครับ ride PG ยัด soul ครับ ออเดอร์ครับ สับกองฮะ โอเคหลังจากนั้นก็ ชาร์จ3จี้ครับ ออเดอร์ครับเข้า soul จั่ว2เปิบ เปิบโอเคสเตจาครับ soul blast อะไรก็ได้ top 5 เอาอะไรดีเนาะ คิดก่อนนะ ดูมือแป๊บนึงนะ มือมันมีตัวนี้อยู่แล้วเนาะ งั้นเอางี้ เอาฟอนยาโซ สับกองครับ โอเค หลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว คอฟอนยาโซตรงนี้ครับ vanguard ปัด 5,000 ขอใช้1 stack เป็น 5,000 นะ แล้วก็ มือเราพร้อมอยู่แล้วเนาะฟันเซต ตัวนี้แค่นี้ครับ เอาอะไรตีก่อนดี เอานี้แหละ15 vanguard ครับ ไดฮิว พลังเป็นคนนี้กันได้ ฮิวครับ ต่อมาเลนนี้จะเป็น20ไม่ใช่20ใช่20มาถูกแล้วเพราะตัวนี้มันยืนศูนย์มันต้อง boost ก็ได้ ต่อมาครับเป็น10 8 1 2 3 4 23ครับ จบ battle นะฮะ ก็ดีดคนนึงขึ้นมือได้ ดีด front แค่นี้ครับ turn นี้เราก็จบ battle ใช่ปะ soul blast หนึ่ง งัด front set ขึ้นมือครับแค่นี้ครับ turn หน้าเขาอาจจะตีคนนี้ตายก็ได้หรือเราเสร็จทิ้งไปก็ได้ครับ แล้วก็เขาอาจจะตีมาการ์ดครับ dam หนึ่งนะครับ ทิ้งยุยกะครับ ไลฮะฟุตตี้ skill soul blast หนึ่งนะครับลากโทเค็น2ตัว โอเคประมาณนี้ ต่อมาครับ ขยับลงมาครับ call โอเคประมาณนี้ครับ turn นี้ชาร์จอีก3เนาะ โอเค battle ครับ 10,000 wave แรก อ่ะ van ตี23มันกับนะครับ skill CB1 call plant token ทับคนนี้บอกว่าจ่าย3จี้ครับ วิ่งเข้า soul บวก10,000และจั่วอีก1นะครับโอเคจั่ว PG ถือว่าเจ๋งฮะ ก็คนนี้มันจะเป็น20 30เลนนี้ ได้ครับ ออเดอร์ heal trigger ครับ heal van สมมติ heal ได้แล้วกัน ต่อมาครับเลนนี้มันจะเป็น ไม่สิพลัง 10,000 อ่ะมันต้องลงไปนะถูกแล้ว40เนาะ อ่ะ40มันกลับ และนี่ตี23ครับอาจจะเบาหน่อยนะครับจบ battle ใช่ปะ ก็ soul blast 1นะครับ งัดฟันเซตขึ้นมือฟันเซตงัดคนนี้นะครับ ประมาณนี้แล้วก็จั่วการ์ด1ใบ โอเค บอร์ดเราก็เหลือประมาณนี้เนาะนะครับ สำหรับฟุตตี้ใน turn นี้ โอเค turn หน้านะครับเผื่อเราขาด soul ครับปาปาปาไป แล้วก็เข้า soul ครับ อ่ะเราอาจจะโดนไหลมันเลย3ได้ไปโอ้โหตัวทำพลังเราไปหมดเลย โอเคครับเราก็กราบ 15,000 ไป จั่ว เอาจริงนะมือเราไม่มีอะไรเลย <laughs> ขอหยิบ persona แล้วกันเนาะนะครับ ก็ ปกติแล้ว turn เพอเนี่ย สิ่งที่เราควรมีอ่ะมันคือ persona กับตัวนี้ หยิบมาให้หมดเลยแล้วกันเนาะมันเหลือใบเดียวแล้วนะ อ่ะสมมติเข้า turn มานะครับเรามีเพอแล้วกันเนาะ persona อะไรครับ โจกันหนึ่งใบ ชาร์จอีก3เลนนี้ก็จะลงฟันเซตเหมือนเดิมครับ แล้วก็ soul blast ฟุตตี้ครับลงโทเค็นทับที่เดิมเลยนะฮะ เราจะไม่ทำอะไรเพิ่ม นอกจากซะว่าเราจะมีไอตัว soul blast 2ตัว1นะอาจจะทำลงหน้านะครับ แต่ถ้าเกิดไม่มีก็ไม่ใช้นะฮะ ต่อมาครับCB ของ ออเดอร์ เรียกการ์ดทุกตัวจะปัดเพิ่มขึ้นอีกคนละ 5,000 ครับ แล้วก็ ลงเป็นคนนี้ ถ้าเกิดอยากไงเดี๋ยวคนลงคนนี้มันก็ได้แต่ผมว่าไม่จำเป็นนะตอนนี้ ครับโอเค ก็ battle 30,000นะครับเพราะว่าตัวนี้เวลาตีเกียร์3แล้วเวลาเป็นฟุตตี้มันจะไหว 5,000 เนาะ30ฟุตตี้ตีครับมันจะเป็น23ใช่23 38บวกอีก 5,000 43มันกับ CB1 ครับเหมือนเดิม คนนี้ เข้าโซ จ่าย3จั่ว1 call token โทเค็นตัวนี้จะเป็นรวมเพอนะมันจะกลายเป็น15 15 25 35 40อ่ะประมาณนี้เพราะว่า ลงมาจากเพออ่ะมันจะกลายเป็น15ก่อนถูกป่ะบวกจากฟุตตี้กับ บวกจากฟุตตี้ 10,000 นะฮะ มันจะกลายเป็น25บวกจากตัวเกรด2เป็น35บวกจากออเดอร์อีก 5,000 40ประมาณนี้ เดี๋ยวผมวางเนาะไอตัวโทเค็นมันจะบวก10,000เพราะว่าเธอนี้มี Fruity ใน soul เนาะ ก็ประมาณนี้บวก10,000นะครับ จริงๆบวก15มันเลยก็ได้นะเพราะว่า มันบวก5,000จาก Fruity แล้วก็บวก5,000ตามตัวเองใน soul ก็คือบวก10แล้วก็บวก5,000จากตัวนี้ก็กลายเป็นบวก15เนาะ อ่ะ battle ครับ 43,000ครับอันนี้ ได้ครับ3ได้ ได้1 critical ครับ cri van พลัง van cri van พลัง van ครับ หรือไม่อ่ะถ้าเกิดเราอยากกระจายนะ ก็เอา cri ให้ front set แล้วพลัง van ก็ได้แล้วแต่ แต่อันนี้ผมขอลงไว้มาเลยเนาะนะครับ อ่ะต่อมาเรื่องนี้ครับ อย่างที่บอก15 25 35 40 50 60 60 3 cri นะครับสตาร์ท ตัวหลังจะ boost อีก 20,000 เพราะว่าบวกจาก Fruity 10,000จะกลายเป็น15ถูกปะ แล้วก็บวกอีก 5,000 นะฮะ จากเจ้าตัวออเดอร์ ก็กลายเป็น boost 20,000 นะครับ ประมาณนี้ ซึ่งเบ็ดเสร็จแล้วมันก็คือ 80,000 3 cri นะครับประมาณนี้เนาะ ก็ถ้าเกิดไม่มีเกียร์2มันก็จะเบาลงมาอีกนิดหน่อยก็คือเหลือ 70,000 นะครับ แล้วก็ ตัวที่ติ ตัวนี้มันจะเป็น ไปหนึ่งนะเอาพลังต้นก่อน15 25 38นะครับ38 43เดี๋ยวนะ นับไปก่อน อันนี้มันจะเป็น15 25นะครับ25บวก13 38นะครับถูกแล้ว แล้วก็บวก 5,000 5,000 จากอันนี้48นะครับจบ pattern ก็ บัตหนึ่ง อะไรก็ได้ front set ขึ้นมือครับ คนนี้ดีด จั่วหนึ่ง ประมาณนี้ครับสำหรับ Fruity เนาะ ยิ่งถ้าเกิดเรายิ่งเช็คได้ trigger มากเท่าไหร่ deck นี้ยิ่งเก่งครับซึ่งใบนี้ก็เลยผมคิดว่ามันก็เป็นใบหนึ่งที่ดีนะเพราะว่ามันรีดกองได้ด้วยนะครับถึงไฮไฟมันจะรีดกองได้คล้ายๆกันครับแต่ว่ามันคือการจั่วแต่เจ้านี่มันคือการเปิดกองหาเลยนะ ก็ถือว่าใบนี้ถึงไม่ได้จั่วแต่ว่ามันก็ได้บอร์ดฟรีตัวหนึ่งนะ ก็อาจจะทำให้เราก็หาของง่ายขึ้นแล้วกันเผื่อบางทีแบบมันหาของไม่เจอจริงๆนะบนมือนะฮะมันก็มีบางเกมที่แบบของมันหายแล้วก็ถ้าเกิดไม่มีใบนี้เปิดมันก็อาจจะเหนื่อยนิดนึงเนาะแต่ผมก็ลองมาใช้ใบนี้ดูก็โอเคนะครับก็ประมาณนี้สำหรับ Fruity ในคลิปนี้เนาะก็เป็นคลิปสุดท้ายของ patch นี้แหละเดี๋ยวเราไว้เจอกัน patch หน้านะครับก็เป็น patch บล็อกใหญ่ชมพูเนาะนะครับโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ